สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มาส่งต่อพอให้ได้รู้ข่าวจากการโพสต์ของน้องลีโอและแม่เพ็ญให้ทุกๆท่านได้รับทราบ เมื่อช่วงเช้าวันวานที่ผ่านมาน้องลีโอมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์น่าสนใจมากๆเป็นข้อความสั้นๆแต่ความหมายไม่ธรรมดาและมีประโยชน์กับทุกๆคนมีข้อความว่าจงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยากจะเป็นแบบนี้ลองทำดูนะครับการที่จะทำตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมีอะไรบ้างทุกท่านลองไปทำตามนี้นะครับมองหาข้อดีในตัวเองให้เจอหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเพื่อนที่ดีคือทีม support ทางใจทำงานที่รักและรักงานที่ทำพักก่อนหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนและรักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวานเป็นข้อคิดและแนวทางที่ดีมากๆเลยนะครับต้องชื่นชมน้องลีโอที่คิดได้แบบนี้และขอขอบคุณแนวคิดดีๆจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี ด้วยนะครับและอีกหนึ่งโพสต์จากแม่เพ็ญมาอีกแล้วคนนิรนามซื้อของมาฝากซึ่งแม่เพ็ญบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่รับครั้งนี้ก็เช่นกันแม่เพ็ญมีโพสต์อย่าสั่งของสั่งกับข้าวมาให้ที่บ้านเลยไม่มีใครเขารับของที่ตัวเองไม่ได้สั่งหรอกค่ะเสียเวลาเสียเงินเปล่าๆฝากให้คิดมีเงินก็เก็บไว้ซื้อยากินนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหววันวานที่ผ่านมาของน้องลีโออธิป เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรกับสองโพสต์นี้แสดงความคิดเห็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญประกบและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ